วิเคราะห์บอลเด็ดวันนี้นะครับประจำวันเสาร์ที่ สี่ ธันวาคมนะฮะก็มีคู่ที่น่าสนใจอยู่ ห้า คู่นะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นในส่วนของลาลิก้าสเปนนะครับทางเรอัลโซซิดัดนะฮะเจอกับเรอัลมาดริด
ก่อนอื่นนะครับเรามาดูผลบอลของเมื่อคืนก่อนนะครับก็เมื่อคืนให้ไปสามคู่นะครับทั้งฝั่งของยูเนียนเบอร์ลินนะฮะกับไลป์ซิกเนี่ยเราลงไปทางฝั่งของยูเนียนเบอร์ลินนะครับคู่นี้ก็กินเต็มนะครับผมและคู่หนึ่งครับกานาดากับอาราเบสคู่นี้เราก็ลงกานาดาไปนะฮะจบเกม สองหนึ่ง ครับคู่นี้ก็กินเต็มอีกเช่นกันนะฮะและคู่สุดท้ายนะฮะทางฟูแล่มกับบอร์นมัธนะฮะเราลงฟูแล่มไปคู่นี้เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับจบเกมก็เลยเสียเต็มนะครับสรุปแล้วได้สองเสียหนึ่งนะครับผมก็รับทราบกันไปนะฮะสำหรับวันนี้
เรามาลุยต่อนะครับในวันนี้นะฮะที่คู่แรกครับเป็นคู่ของ เวสต์แฮม ยูไนเต็ด ครับเจอกับเชลซีสำหรับ เวสต์แฮม ยูไนเต็ด นะฮะอยู่ในอันดับ สี่ ของตารางนะครับแข่งไปแล้ว สิบสี่ นัดนะฮะชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ สี่ ครับมี ยี่สิบสี่ แต้มส่วนทีมเยือนครับจ่าฝูงเชลซีนะฮะเตะไปแล้ว สิบสี่ นัดนะครับชนะ สิบ เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง นะฮะมี สามสิบสาม แต้ม ในการเจอกันของทั้งคู่นะครับล่าสุดเป็นทางเชลซีนะฮะในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับบุกไปชนะเวสต์แฮมได้ หนึ่งศูนย์ นะครับถ้ามองดูแล้วนะครับสิบนัดที่เจอกันนะฮะเป็นทางฝั่งของเวสต์แฮมนะครับสามารถชนะไปได้สี่ครั้งแล้วก็เชลซีเนี่ยก็ชนะไปได้สี่ครั้งเช่นกันแล้วก็เสมอกันไปสองครั้งนะครับดูแล้วนะฮะทั้งสองทีมเนี่ยค่อนข้างที่สูสีกันนะครับในการพบกันของทั้งคู่นะครับแต่ช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับปัจจุบันมากที่สุดนะฮะจะเป็นทางฝั่งเชลซีนะครับที่ทำได้ดีนะฮะมาดูฟอร์มในช่วงนี้ของทั้งคู่นะครับทางด้านเจ้าบ้านเวสต์แฮมนะครับล่าสุดไปเสมอกับไบรตันโฮฟอัลเบียนมาฮะหนึ่งต่อหนึ่งครับ ห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับชนะไปสองเสมอหนึ่งแพ้สองมองดูแล้วก็พอใช้นะครับสำหรับฟอร์มช่วงนี้มาทางฝั่งเชลซีครับล่าสุดบุกไปชนะวัตฟอร์ดนะครับ สองหนึ่ง และก็ก่อนหน้านั้นไปเสมอกับแมนยูครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในบ้านฟอร์มในช่วงนี้ครับห้านัดชนะสามเสมอสองแพ้ศูนย์ก็ถือว่าไม่แพ้เลยนะครับในห้านัดที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะโหดจัดๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับราคาบอลเปิดมาที่เชลซีนะครับต่อที่ครึ่งควบลูกนะฮะในราคานี้นะครับทางฝั่งของเวสต์แฮมนะครับทำเงินไปได้แค่หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เสียไปสี่และทางฝั่งของเชลซีครับสามารถทำเงินได้ถึงสี่ครั้งเลยทีเดียวนะครับเสียเป็นหนึ่งเท่านั้นเองเรามาดูในส่วนของนักเตะนะครับวันนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับของทางฝั่งเวสต์แฮมนะฮะอยู่ที่สองคนนะครับ ก็เป็นหน้าเดิมนะฮะอย่างออกมอนน่านะครับและก็ทางด้านของอารอนเคสเวลนะครับที่ต้องรอเช็คความฟิตและส่วนทางด้านของเชลซีนะครับมีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บที่ห้าคนนะครับเป็นลิสเจมนะครับรอเช็คความฟิตอยู่นะฮะแล้วก็โควาชิชนะฮะหน้าเดิมครับกองเต้ครับชิลเวลแล้วก็ทางฝั่งของชาโลบาซึ่งก็เป็นตัวหลักๆทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่สำหรับวันนี้นะครับตัวที่ลงมาแทนนะฮะก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้อยู่นะครับ line up ครับของทางฝั่งเวสต์แฮมนะฮะหน้าเป้าก็เป็นคนเดิมนะครับมิคาอิลอันโตนิโอนะฮะแล้วแดนกลางนะครับเป็นสามประสานนะฮะที่คอยช่วยสนับสนุนจะเป็นเปาโลฟอร์นานครับจาร์ลอสโบเว่นแล้วก็ทางด้านของเบลลาม่าครับผมตัวกลางรับก็เป็นไลส์กับชูเช็คนะครับคู่แบ็คครับเบนจอห์นสันกับซูมาผู้รักษาประตูเป็นฟาเบียนสกี้นะครับผมแล้วมาดู line up ของทางฝั่งเชลซีครับวันนี้หน้าเป้าครับลูกากูนะฮะแล้วตัวหน้าต่ำนะฮะเป็นทางด้านของ ซี เอส นะฮะและก็คายฮาร์เวิร์ดครับในแดนกลางครับเป็นเมสันเมาส์กับจอร์จินโญ่นะฮะวันนี้ใช้เป็นสามเซนเตอร์ด้านหลังนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นเมนดี้ ทัศนะในเกมนี้นะครับมองว่าทางเจ้าบ้านนะฮะเวสต์แฮมนะครับฟอร์มในการเล่นนะครับถ้าเทียบกับทางฝั่งเชลซีแล้วนะครับทางเชลซีจะดูดีกว่านะครับและฟอร์มการเล่นของเชลซีนะฮะในเกมที่ไปเยือนเนี่ยถือว่าดีงามมากๆนะครับชนะติดต่อกันก็ห้านัดไปแล้วนะครับผมราคาบอลวันนี้นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะฮะในราคาครึ่งควบลูกนะครับของเชลซีส่วนเรื่องนักเตะนะครับวันนี้เชลซีเนี่ยค่อนข้างมีปัญหานักเตะอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ทางฝั่งเวสต์แฮมนะฮะนักเตะค่อนข้างที่จะฟิตพร้อมกันนะครับแต่ในส่วนนี้ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาของทางฝั่งเชลซีนะฮะยังไงผมก็มองว่าเชลซีเนี่ยจะบุกมาเก็บชัยชนะไปได้แน่นอนนะครับและในช่วงนี้นะครับก็ต้องรีบทำคะแนนทิ้งห่างนะฮะในกลุ่มของผู้นำของตารางนะฮะคาดว่าทางฝั่งเชลซีนะฮะน่าจะจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับคู่นี้ก็จัดไปนะครับเลือกเชียร์เชลซีครับผม มาต่อที่คู่ที่สองนะครับทางด้านวูฟแฮมตันเจอกับลิเวอร์พูลทั้งคู่ในตารางคะแนนนะครับทางฝั่งวูฟแฮมตันนะฮะอยู่ในอันดับแปดครับแข่งไปแล้วสิบสี่นะฮะชนะหกเสมอสามแพ้ห้านะฮะมีอยู่ยี่สิบเอ็ดแต้มแล้วก็ทางฝั่งลิเวอร์พูลครับอยู่ในอันดับสามนะครับแข่งไปสิบสี่นะฮะชนะเก้าเสมอสี่แพ้หนึ่งครับอยู่ในอันดับที่สามสิบเอ็ดถือว่าอันดับกับคะแนนเนี่ยค่อนข้างห่างกันพอสมควรเลยนะครับเรามาดูในการเจอกันของทั้งคู่นะครับล่าสุดลิเวอร์พูลสามารถไปเยือนแล้วก็เอาชนะไปได้นะครับหนึ่งต่อศูนย์นะฮะและก่อนหน้านั้นครับในปี สองพันยี่สิบ ครับก็ถล่มไป สี่ศูนย์ เลยด้วยกันก็มองดูแล้วนะครับสิบนัดที่เคยเจอกันนะฮะทางฝั่งวูฟเนี่ยชนะได้แค่สองนะฮะและก็ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะไปแปดมองแล้วยังไงก็ลิเวอร์พูลนะฮะกินขาดนะครับทีนี้เรามาดูฟอร์มของทั้งคู่ในช่วงนี้นะครับทางฝั่งเจ้าบ้านวูฟแฮมตันนะฮะล่าสุดไปเสมอกับเบอร์ลี่มานะครับ ศูนย์ศูนย์ นะฮะเสมอกับนอริช ก็เป็นห้านัดหลังสุดนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับสำหรับทางวูฟนะครับและนี่ทางฝั่งของทีมเยือนครับลิเวอร์พูลช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ top form มากๆนะฮะสำหรับลิเวอร์พูลนะฮะ สี่นัดที่ผ่านมานะครับชนะติดต่อกันเลยนะครับสี่นัดแล้วก็ยิงเยอะเกือบทุกเกมเลยจะมีนัดหนึ่งนะฮะที่ไปพลาดแพ้กับเวสต์แฮมนะครับที่ไปเยือนนะฮะ สามสอง โดยรวมแล้วก็ถือว่าค่อนข้างเยี่ยมครับสำหรับฟอร์มช่วงนี้ของลิเวอร์พูลเรามาดูในเกมเย่าเยือนของทั้งคู่นะครับวูฟแฮมตันนะฮะเล่นในบ้านห้านัดหลังสุดนะครับชนะไปสามเสมอสองแพ้ศูนย์ถือว่าค่อนข้างดีนะครับเล่นในบ้านและทางฝั่งลิเวอร์พูลในเกมเยือนนะครับก็เยี่ยมเช่นกันนะครับห้านัดชนะไปสี่นะครับแพ้หนึ่งถ้าเปรียบเทียบกันแล้วนะครับในฟอร์มของทั้งคู่นะฮะในช่วงนี้เนี่ยถือว่าฟอร์มดีด้วยกันทั้งสองทีมเลยนะครับก็น่าสนุกครับเกมนี้สำหรับวันนี้นะครับราคาเปิดมาที่ทางลิเวอร์พูลนะฮะต่อที่หนึ่งลูกควบลูกครึ่งนะครับในราคานี้นะครับทางฝั่งวูฟเนี่ยฮะทำเงินไปสามนะครับเสียไปสองและทางฝั่งลิเวอร์พูลก็ทำเงินไปสามเสียไปสองเช่นเดียวนะครับ เรามาดูในส่วนนักเตะของทั้งสองทีมนะครับอ่าทางฝั่งวูฟแฮมตันนะฮะมีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ที่ห้าคนนะครับถ้ามองจากรายชื่อแล้วนะครับก็จะเป็นตัวสำรองทั้งหมดเลยและก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้ลงสนามเลยสักคนนะฮะและทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นหน้าเดิมๆนะครับอย่างเฟอร์มิโน่นะฮะฮาวิเอลเลียตครับเคอร์ติสโจนนะครับแล้วก็นาบี้เกอิต้า แล้วก็โจโกเมสครับผมในส่วนของเกอิต้ากับโจโกเมสนะครับก็ต้องรอเช็คความฟิตนะฮะว่าจะได้ลงหรือเปล่าเรามาดู line up ของทั้งคู่นะครับในวันนี้นะทางฝั่งของวูฟนะครับวันนี้ก็ใช้สามประสานแดนหน้าอีกเช่นเคยนะครับเป็นฮวังฮีซานนะฮะจิมิเนสแล้วก็กองตาเล่นะครับวันนี้ใช้กลางตัวรับสี่คนนะฮะแล้วก็ใช้เป็นสามเซนเตอร์นะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของโฮเซซานะครับและทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ line up วันนี้ก็เป็นแผน สี่ สาม สาม นะครับสามประสานในแดนหน้าครับโมเมดซาร่าครับเดียโก้โจต้าแล้วก็มาเน่นะครับในแดนกลางครับเป็นเฮนเดอร์สันนะฮะฟาบินโญ่ครับเตียโก้เซนเตอร์ก็เป็นมาติฟกับฟานไดนะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิซงนะฮะทัศนะในวันนี้นะครับมองว่าทางเจ้าบ้านนะฮะฟอร์มก็ดีเช่นกันนะครับถ้าเทียบกับทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยเหมือนว่าทางลิเวอร์พูลนะครับจะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับและฟอร์มในการไปเยือนของลิเวอร์พูลนะฮะถือว่าดีมากเลยทีเดียวนะครับราคาบอลวันนี้นะครับสำหรับทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับผมว่าค่อนข้างสวยนะครับถ้าเทียบกับการยิงในแต่ละนัดของทางฝั่งลิเวอร์พูลแล้วนะครับนักเตะตัวหลักส่วนใหญ่ของทั้งสองทีมนะครับก็พร้อมในการลงสนามดีก็มองได้เลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยผมให้ไปทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับน่าจะบุกมาถล่มได้อย่างแน่นอนนะฮะดูทรงแล้วยังไงทางด้านวูฟนะครับน่าจะต้านทานไม่อยู่นะครับเกมนี้ก็แนะนำเลยครับลงไปทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับผม ต่อที่คู่ที่สามนะครับในคู่ของเซาท์แฮมป์ตันกับไบรตันโฮฟอัลเบียนครับทั้งคู่ในตารางคะแนนนะครับทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนะฮะอยู่ในอันดับที่สิบห้าครับแข่งไปแล้วสิบสี่นัดนะครับชนะสามเสมอหกแพ้ห้ามีอยู่สิบห้าแต้มครับผมและทางฝั่งของไบรตันโฮฟอัลเบียนครับอยู่ในอันดับที่เก้าครับแข่งไปแล้วสิบสี่นัดนะฮะชนะสี่เสมอเจ็ดแพ้สามมีอยู่สิบเก้าแต้มในการเจอกันของทั้งคู่นะครับล่าสุดเป็นทางฝั่งของไบรตันนะฮะที่บุกไปชนะได้นะครับสองต่อหนึ่งและก่อนหน้านั้นนะฮะทางเซาท์แฮมป์ตันก็บุกไปชนะได้เช่นกันนะครับสองต่อหนึ่งซึ่งมองแล้วนะครับสิบครั้งหลังสุดของทั้งคู่นะฮะทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านนะครับชนะไปห้านะฮะและทางฝั่งของไบรตันเนี่ยชนะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองแล้วก็เสมอไปสี่นะครับโดยรวมแล้วนะฮะทางฝั่งของเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยจะดูดีกว่าในการเจอกันเรามาดูฟอร์มในช่วงนี้ของทั้งคู่นะครับล่าสุดทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนะครับเปิดบ้านเสมอกับเลสเตอร์ไปนะฮะแล้วก็ไปพ่ายกับลิเวอร์พูล สี่ศูนย์ ห้านัดหลังสุดของทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนะครับชนะไปสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับผมถือว่าในช่วงหลังนะฮะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมาที่ทางฝั่งของไบรตันนะฮะห้านัดหลังสุดของพวกเขานะฮะล่าสุดไปเสมอกับทางด้านของเวสต์แฮมมานะครับหนึ่งต่อหนึ่งถือว่าทำได้ดีนะครับในนัดนี้ทางด้านของไบรตันนะฮะไปเยือนแล้วก็สามารถเสมอทางฝั่งของเวสต์แฮมได้และก่อนหน้านั้นนะฮะก็ไม่เคยชนะเลยนะครับเสมอไปสี่เลยนะฮะแล้วก็แพ้ไปหนึ่งฟอร์มโดยส่วนมากของไบรตันนะฮะมักจะไปเสมอซะส่วนใหญ่นะครับมาดูฟอร์มในการเล่นเย่าเยือนของทั้งคู่นะครับเล่นในบ้านของเซาท์แฮมป์ตันห้านัดนะฮะชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง แล้วก็ทางฝั่งของไบรตันนะฮะที่ไปเยือนนะครับชนะศูนย์เสมอสี่แพ้หนึ่งนะครับดูทรงแล้วนะฮะก็เป็นทางฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยที่ทำได้ดีกว่านะครับแต่ทางไบรตันเนี่ยก็ถือว่าดีเช่นกันวันนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่าไบรตันเนี่ยจะยันเสมอได้อีกหรือเปล่านะครับแล้วราคาบอลในวันนี้นะครับเป็นต่อเสมอด้วยนะครับในราคานี้นะฮะทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนะครับทำเงินไปหนึ่งนะครับยกไปสองแล้วก็เสียไปสองและทางฝั่งของไบรตันนะครับยกไปสามนะฮะทำเป็นทำเงินไปหนึ่งแล้วก็เสียเป็นหนึ่ง เรามาดูในส่วนของนักเตะนะครับวันนี้ทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนะฮะมีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บที่สามคนนะครับก็เป็นรายเดิมนะฮะสจวตอาร์มสตรองและอีกสองคนก็รอเช็คความฟิตนะฮะ เบนาเล็กกับเดียโลนะครับมาที่ทางฝั่งของไบรตันนะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บห้าคนด้วยกันนะฮะเป็นอาร์สเต้นะครับอดัมอาราลาน่าครับแดนนี่เวลเบกแล้วก็ซาเมนโตนะฮะแล้วก็เวฟเตอร์ซึ่งก็ถือว่าวันนี้นะฮะทางไบรตันมีตัวเลือกในการลงสนามเนี่ยที่ค่อนข้างน้อยนะครับแต่ดูจาก line up แล้วก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับเรามาดูนะฮะว่า line up มีใครบ้างนะครับทางฝั่งเซาแธมป์ตันนะครับใช้เป็นหน้าคู่นะครับอ่าเป็นทางด้านของเชอร์อดัมนะครับแล้วก็อดัมอาร์มสตรองในแดนกลางมีเจมส์วอร์ดเพลานะครับเลดมอนฮะและก็ลูเมลครับผม แล้ววันนี้ผู้รักษาประตูเป็นทางฝั่งของอเล็กแมคคาที่นะครับเฝ้าเสาเช่นเคย มาที่ทางฝั่งของไบรตันนะฮะวันนี้ใช้สามประสานในแดนหน้านะฮะเป็นมาร์ชนะครับโมเปแล้วก็ทอสซาร์ แล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นด้านของซานเชสครับผมสำหรับทัศนะในเกมนี้นะครับมองว่าทางเจ้าบ้านนะฮะดูทรงดีมากกว่าทีมเยือนนะครับซึ่งทางทีมเยือนจะเน้นไปทางเสมอนะฮะแล้วก็ไม่สามารถชนะใครมาได้แล้วนะครับสิบนัดติดต่อกันส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านของทางเซาท์แฮมป์ตันนะฮะก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับถ้าเทียบกับทีมเยือนนะฮะและวันนี้ราคาบอลเป็นที่เสมอด้วยนะครับราคาค่อนข้างสวยนะฮะนักเตะส่วนใหญ่ของทีมนะฮะก็ค่อนข้างฟิตพร้อมนะครับจะมีทางฝั่งของไบรตันเนี่ยที่เจ็บในส่วนหนึ่งนะฮะถ้าเทียบเรื่องความพร้อมจริงก็ยังเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านนะฮะจะพร้อมกว่าในส่วนของนักเตะดูทรงแล้วนะครับเกมนี้นะครับในด้านของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยน่าจะเปิดบ้านแล้วเฉือนเอาชนะได้นะครับแต่ทางไบรตันก็มีโอกาสที่จะยันเสมอได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าทีมเนี่ยค่อนข้างเสมอมาหลายนัดเลยแต่เทียบน้ำหนักกันแล้วผมให้ลงไปทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนะครับจะดีกว่านะฮะ มาต่อที่คู่นิวคาสเซิลของเบอร์ลี่ครับผม ทั้งคู่ในตารางคะแนนนะครับทางฝั่งของนิวคาสเซิลนะฮะ แข่งไปแล้ว สิบสี่ นัดนะฮะชนะศูนย์เสมอเจ็ดแพ้เจ็ดครับมีอยู่แค่เจ็ดแต้มเท่านั้นเองนะฮะอยู่ในอันดับโหล่ของตารางนะครับในตอนนี้และทางฝั่งเบอร์ลี่นะครับอยู่ในอันดับสิบแปดนะครับไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะฮะแข่งไปแล้ว สิบสาม นัดนะฮะชนะหนึ่งเสมอเจ็ดแพ้ห้าครับมีอยู่สิบแต้มในการเจอกันของทั้งคู่นะครับล่าสุดก็เสมอกันมานะครับศูนย์ต่อศูนย์และก่อนหน้านั้นในเดือนเมษายนนะฮะเป็นทางฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยที่เฉือนชนะไปได้นะครับสองต่อหนึ่งก็ดูแล้วนะครับทั้งสิบนัดที่ผ่านมานะครับเป็นทางฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยชนะไปสี่นะครับแล้วก็เบอร์ลี่ชนะไปสองแล้วก็เสมอกันไปสี่ถ้าดูในส่วนนี้ฮะจะเป็นทางฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยที่ทำได้ดีกว่ามาดูฟอร์มในช่วงนี้ของทั้งคู่นะครับล่าสุดนิวคาสเซิลไปเสมอกับนอริชมานะครับในบ้านหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ไปแพ้กับอาร์เซนอลนะครับ สองศูนย์ ดูแล้วก็เสมอไปสามนะฮะแล้วก็แพ้ไปสองถือว่าค่อนข้างแย่นะครับเล่นในบ้านมาทั้งสามนัดนะฮะไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับมาที่ทางฝั่งของเบอร์ลี่ครับฟอร์มในช่วงนี้ของเบอร์ลี่ค่อนข้างดูทรงดีนะครับล่าสุดไปเสมอวูล์ฟแฮมป์ตันนะฮะ ศูนย์ศูนย์ เสมอคริสตัลพาเลซ สามสาม นะฮะแล้วก็ไปยันเสมอทีมยักษ์ใหญ่อย่างเชลซีได้นะครับหนึ่งต่อหนึ่งดูแล้วนะครับก็ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะฮะค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวเดี๋ยวลองดูฟอร์มการเล่นในเกมเยือนของเบอร์ลี่นะครับที่เล่นในเกมเยือนของเบอร์ลี่ก็ค่อนข้างที่จะยันเสมอได้นะครับซะส่วนใหญ่นะฮะวันนี้ราคาเปิดมาที่นิวคาสเซิลต่อปปนะครับในราคานี้นะฮะทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยทำเงินไปสองนะครับแล้วก็เสียไปสาม ในฝั่งของเบอร์ลี่นะครับทำเงินไปสองแล้วก็เสียไปสามเช่นเดียวกันเรามาดูในส่วนของนักเตะนะครับวันนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บที่หนึ่งคนนะฮะสำหรับทางฝั่งนิวคาสเซิล เป็นทางด้านของดัมเมดนะฮะและผู้เล่นที่ติดโทษแบนเป็นทางด้านของคีรันคาร์กมาที่ทางฝั่งของเบอร์ลี่ครับก็มีผู้เล่นบาดเจ็บที่สองคนนะครับเป็นแอชลีย์บาร์นะครับคนเดิมนะฮะเจ็บอยู่ยังไม่หายนะครับและในส่วนของบัสลี่ครับก็ต้องรอเช็คความฟิตนะฮะสำหรับรายนี้มาดู line up นะฮะทางฝั่งของนิวคาสเซิลวันนี้ใช้เป็นหน้าคู่นะครับแคลลัมวิลสันครับลงคู่กับโจลินตันแล้วก็มีแซงแม็กซิแมงนะครับคอยช่วยในริมเส้นนะครับกับทางด้านของเฟเซอร์และผู้รักษาประตูนี้เป็นทางด้านของดูบัฟคานะฮะลงเฝ้าเสาเช่นเคย line up ของทางฝั่งเบอร์ลี่ครับวันนี้ก็ใช้หน้าคู่เช่นเดียวกันนะฮะในระบบ สี่ สี่ สอง เป็นแม็กเวลกอร์เน็ตนะฮะกับทางด้านของวีด้านะครับและมีตัวสนับสนุนริมเส้นอย่างกุสมุนสันนะครับกับแม็กนิวนะฮะส่วนผู้รักษาประตูเป็นด้านของโป๊ปนะครับทัศนะในเกมนี้นะครับมองว่าทางเจ้าบ้านแล้วก็ทีมเยือนนะครับฟอร์มแย่พอๆกันเลยนะฮะในช่วงนี้ถ้าเทียบกันแล้วนะครับผมให้ทางเบอร์ลี่เนี่ยมีภาษีที่ดีกว่านะครับถ้าดูจากสถิติแล้วนะฮะราคาบอลนี้ก็ถือว่าสวยนะครับทางฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยต่ออยู่นะครับส่วนเรื่องนักเตะนะครับทั้งสองทีมเนี่ยมีผู้เล่นบาดเจ็บที่ค่อนข้างน้อยนะครับก็น่าจะพร้อมลงสนามกันทั้งหมดนะฮะสำหรับตัวหลักส่วนใหญ่ก็มองว่านะครับทั้งสองทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับเหมือนจะกินกันไม่ค่อยลงนะฮะมีโอกาสที่จะออกเสมอได้เหมือนกันนะครับเกมนี้ผมจึงขอลองไปทางฝั่งของเบอร์ลี่นะครับน่าจะมีโอกาสทำเงินได้มากกว่านะครับผมก็เลือกเชียร์เบอร์ลี่ครับมาที่คู่ของวัตฟอร์ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะทั้งคู่ในตารางคะแนนนะครับทางฝั่งวัตฟอร์ดนะฮะอยู่ในอันดับสิบเจ็ดนะครับโซนท้ายตารางแข่งไปแล้วสิบสี่นะฮะชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้เก้าครับมีสิบสามแต้มแล้วมาเจอกับทางฝั่งของแมนซิตี้นะครับเป็นรองจ่าฝูงนะครับมีสามสิบสองแต้มนะฮะแข่งไปสิบสี่ชนะสิบเสมอสองแพ้สองนะครับถือว่าค่อนข้างห่างกันพอสมควรนะครับผมการเจอกันของทั้งคู่นะครับวัตฟอร์ดเพิ่งโดนถล่มมานะครับ สี่ศูนย์ นะฮะในปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ก่อนหน้านั้นในปี สองพันสิบเก้า นะฮะโดนไป แปดศูนย์ นะฮะ โดนไป หกศูนย์ นะครับโอ้โหคือว่าสามนัดล่าสุดเนี่ยค่อนข้างโดนยับเลยนะครับแล้วสิบครั้งที่ผ่านมานะฮะในการเจอกันเนี่ยทางฝั่งวัตฟอร์ดนะฮะไม่สามารถเอาชนะแมนซิตี้ได้เลยนะฮะตั้งแต่ปี สองพันสิบหก มานะครับผม ทีนี้เราลองมาดูฟอร์มการเล่นในช่วงนี้ของทั้งคู่นะฮะวัตฟอร์ดนะครับห้านัดหลังสุดที่ผ่านมานะครับชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้สี่นะฮะถือว่าแย่จัดๆนะครับแต่บังเอิญนะฮะมีอยู่หนึ่งนัดนะครับที่ไปเจอทีมใหญ่อย่างแมนยูนะฮะ เล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วก็ชนะไปได้ถึง สี่หนึ่ง ก็น่าสนใจนะครับในตรงนี้นะฮะมาที่ทางฝั่งของทีมเยือนครับแมนซิตี้นะครับ ห้านัดที่ผ่านมานะครับชนะรวดนะครับห้าเกมแต่ว่าในช่วงหลังนี้นะครับยิงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเฉือนเอาชนะนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับราคาค่อนข้างสูงเลยนะฮะเปิดมาที่ต่อสองลูกนะครับทางฝั่งแมนซิตี้นะฮะในราคานี้นะครับทางฝั่งวัตฟอร์ดนะครับทำเงินไปหนึ่งครั้งนะครับเสียไปสองแล้วก็ยกไปสองและทางฝั่งแมนซิตี้เนี่ยสามารถทำเงินได้สามครั้งนะครับเสียไปสองก็น่าสนใจนะครับวันนี้สำหรับคู่นี้เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูผู้เล่นบาดเจ็บนะครับทางฝั่งวัตฟอร์ดนะฮะก็ชื่อขึ้นมายาวเลยนะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแปดคนด้วยกันนะฮะที่เห็นหลักๆเลยก็เป็นอิสมาอิลาซานะครับตัวหลักของทีม แล้วก็ตัวเซนเตอร์หลักอีกคนนะครับอย่างเอ็นคูลูนะครับหมดสิทธิ์ลงสนามนะฮะ ส่วนที่เหลือก็มีอีเตโบครับซีเอลลันตาซีมาฟอสเตอร์ครับแล้วก็คัตโวบา แล้วก็อดัมมาซิน่าครับที่รอเช็คความฟิต มาที่ทางฝั่งของแมนซิตี้นะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บที่สี่คนนะฮะก็หน้าเดิมก็เป็นเฟอร์รันตอเรสนะครับศูนย์หน้าตัวเก่งนะฮะเควินเดอร์บอยนะครับเบนจามินเมนดี้กึนโดอันนะฮะจอห์นสโตนแล้วก็คายวอลเกอร์สามคนหลังนี้ก็รอเช็คความฟิตอยู่นะครับเรามาดูในส่วนของ line up ครับวันนี้หน้าเป้าของแมนซิตี้เป็นลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับแล้วก็มีเบอร์นาโตซิลวานะครับจีซัสครับแล้วก็กิลิชนะฮะลงเป็นสามประสานนะฮะคอยเสริมเกมรุกนะครับสำหรับวันนี้ก็มีรายชื่อของแจ็คกิลิชแล้วนะครับหลังจากหายไปหลายเกมนะฮะ และทางฝั่งของวัตฟอร์ดครับวันนี้ใช้เป็นหน้าเป้านะฮะโจชัวคิงนะครับแล้วก็มีตัวกลางเนี่ยที่ห้าคนนะครับในแดนกลางครับจะเป็นด้านของทอมเคเวลลี่ครับแล้วก็ลูซ่าแล้วก็ซิโซโก้แผงหลังคู่เซนเตอร์นะฮะเป็นทางฝั่งของแคทคาร์ดนะครับแล้วก็ทุสเอกองมองแล้วทางฝั่งของแมนซิตี้นะครับผู้เล่นจะดูพร้อมกว่านะฮะทัศนะในเกมนี้นะครับมองว่าเจ้าบ้านเนี่ยฟอร์มค่อนข้างแย่เลยนะครับในช่วงนี้ถ้าเทียบกับทางฝั่งทีมเยือนแล้วเนี่ยฮะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากๆเลยนะครับถ้าให้น้ำหนักก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือนครับได้เปรียบสุดๆและฟอร์มการเล่นของทางด้านแมนซิตี้นะครับในเกมเยือนเนี่ยก็ถือว่าโหดจัดๆเลยสำหรับในเรื่องของราคาบอลนะฮะวันนี้ดูว่าค่อนข้างแพงนะครับแต่วันนี้นะฮะทางฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพของทีมนะครับลดลงไปอีกนะฮะสามเกมที่ผ่านมานะครับของแมนซิตี้เนี่ยชนะได้ค่อนข้างน้อยนะครับจะเป็นเฉือนชนะเอาทั้งสามเลยแต่ผมมองว่านัดนี้นะครับทางฝั่งของแมนซิตี้นะฮะน่าจะบุกมาถล่มได้เหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็ต้องมาลุ้นกันดูนะครับว่ายิงเกินสองลูกหรือเปล่านะฮะแต่ยังไงนัดนี้นะฮะแมนซิตี้เนี่ยชนะแน่นอนนะครับผมก็ขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่งของแมนซิตี้นะครับมาที่คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับในลาลิก้าสเปนนะครับทางด้านของเรอัลโซซิดัดนะฮะเจอกับเรอัลมาดริดทั้งคู่ในตารางคะแนนนะครับทางฝั่งของเรอัลโซซิดัดนะฮะอยู่ในอันดับสามนะครับแข่งไปแล้วสิบห้านัดนะฮะชนะแปดเสมอห้าแพ้สองครับมียี่สิบเก้าแต้มทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะฮะอยู่ในอันดับหนึ่งของตารางนะครับเป็นจ่าฝูงอยู่นะฮะมีสามสิบหกแต้มนะครับแข่งไปสิบห้านะฮะชนะสิบเอ็ดเสมอสามแพ้หนึ่งการเจอกันของทั้งคู่นะครับในสิบนัดหลังสุดนะฮะล่าสุดเสมอกันไปนะครับในบ้านของเรอัลมาดริด หนึ่งหนึ่งก่อนหน้านั้นในปี สองพันยี่สิบ นะฮะก็เสมอกันอีกเช่นเคยนะครับมองรวมๆแล้วนะครับสิบนัดหลังสุดที่ผ่านมานะครับเรอัลโซเซดัดนะฮะชนะไปสามนะครับเรอัลมาดริดชนะไปห้านะครับแล้วก็เสมอกันสองครั้งนะครับเทียบกันแล้วทางฝั่งของเรอัลมาดริดเนี่ยภาษีค่อนข้างดีกว่านะครับในการเจอกันมาดูฟอร์มในช่วงนี้ของทั้งคู่นะครับล่าสุดทางฝั่งเรอัลโซเซดัดนะฮะ ถล่มทางด้านของพูริโดไปนะครับสี่ต่อศูนย์แล้วก็ไปพลาดแพ้กับเอสปันยอนนะฮะในนัดที่ไปเยือนนะครับหนึ่งต่อศูนย์ก็ห้านัดชนะไปสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับก็มีสะดุดเล็กน้อยนะครับไปแพ้ติดต่อเลยนะครับสองนัดมาที่ทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับทีมเยือนล่าสุดไปชนะทางด้านของบิลเบานะครับในบ้านหนึ่งต่อศูนย์ ชนะของเซบีย่าครับ สองหนึ่ง นะฮะดูแล้วนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะรวดเลยนะครับถือว่าดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมเรามาดูในเกมเจ้าบ้านของเรอัลโซซิดัดนะครับห้านัดที่เป็นเจ้าบ้านนะฮะทำได้แค่เสมอนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ ชนะไปแค่ หนึ่งศูนย์ นะฮะที่เจอกับมายอร์กาก็ถือว่าทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับในช่วงนี้นะฮะแล้วฝั่งเรอัลมาดริดในเกมเยือนนะครับโอ้โหชนะรวดเหมือนกันนะครับห้าแมตช์เอาเรื่องจัดๆนะครับถ้าเทียบกันแล้วผมให้ทางฝั่งเรอัลมาดริดนะครับฟอร์มในช่วงนี้เนี่ยดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดวันนี้ราคาเปิดมาที่เรอัลมาดริดต่อที่ปปนะครับในราคานี้นะฮะทางเรอัลโซซิดาดทำเงินไปสองนะครับเสียไปสามและทางฝั่งของเรอัลมาดริดครับทำเงินไปสองเสียไปสามเช่นเดียวกัน มาดูในส่วนของผู้เล่นบาดเจ็บนะครับทางฝั่งของเรอัลโซซิดาดนะฮะวันนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บที่สามคนนะครับแล้วก็ติดโทษแบนไปหนึ่งคนเป็นด้านของดาบิดซิวานะครับวันนี้น่าจะเป็นเกบาร่านะครับที่ลงมาแทนนะครับแล้วก็เป็นเอลัสตอนโตนะฮะที่ติดโทษแบนอยู่นะครับมิดฟิลด์ตัวรับที่เหลือก็เป็นคาร์ลอสเฟอร์นันเดสนะฮะนาโชมอนเรียลมาที่ทางฝั่งของเรอัลมาดริดครับมีผู้เล่นบาดเจ็บที่สองคนนะฮะก็เป็นแกเรตเบลนะครับแล้วก็ทางด้านของเซบายอสมาดู line up กันหน่อยนะครับวันนี้เรอัลโซซิดัดกับเรอัลมาดริดเนี่ยมาในแผน สี่สามสาม เหมือนกันเลยนะครับอ่าสามประสานแดนหน้านะฮะของฝั่งเรอัลโซซิดัดเป็นยานุไซนะครับแล้วก็อีซักแล้วก็ปอตูแล้วก็ในแดนกลางนะครับจะมีโอยาซาบาลนะครับที่ยิงไปแล้วหกประตูนะครับอ่าแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นด้านของเรมิโลมาที่ทางฝั่งของเรอัลมาดริดครับสามประสานในแดนหน้าฮะเป็นอาเซนซิโอนะครับแล้วก็จูเนียร์แล้วก็เบนเซม่าซึ่งเบนเซม่านะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยโหดจัดๆเลยนะครับยิงไปแล้วสิบสองประตูนะฮะเจ็ดแอสซิสต์ซึ่งดูจากรายชื่อทั้งสองทีมแล้ววันนี้ก็น่าจะสนุกเหมือนกันนะฮะสำหรับคู่นี้ทัศนะในเกมนี้นะครับมองว่าทางฝั่งเจ้าบ้านนะฮะฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้และทางฝั่งของทีมเยือนเรอัลมาดริดนะฮะต้องบอกเลยว่าฟอร์มร้อนแรงสุดๆนะครับถ้าเทียบในส่วนของสถิติแล้วผมให้ทางฝั่งเรอัลมาดริดเนี่ยดูดีกว่าเห็นได้ชัดเลยรวมไปถึงฟอร์มในการเล่นทีมเยือนนะฮะของทีมเรอัลมาดริดเนี่ยก็โหดเอาเรื่องจัดๆเหมือนกันนะครับไปเยือนแล้วก็ชนะมาแล้วนะครับติดต่อห้านัดนะครับซึ่งราคาบอลวันนี้ก็ถือว่าสวยมากนะครับนักเตะส่วนใหญ่ก็พร้อมลงสนามกันทั้งสองทีมเกมนี้ดูทรงแล้วเป็นทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะฮะมีโอกาสที่จะทำเงินได้มากกว่านะครับอย่างน้อยก็ต้องมีหนึ่งลูกนะฮะเกมนี้ผมก็ขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะหกคู่นะฮะที่น่าสนใจนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างนะฮะสามารถพิมพ์พูดคุยข้างล่างได้นะครับใต้คลิปนะฮะลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับเร็วๆนี้ก็อาจจะมีกิจกรรมทายผลกันสนุกๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็จะมีของรางวัลมาแจกให้กับเพื่อนๆนะครับเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับท่านที่ติดตามกันอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีบินบวกอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วมาเจอกับทีเด็ดมาร์คได้ใหม่นะครับในทุกๆวันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม